สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Mina Goodlife นะคะ วันนี้มาเจอกับน้ำนะคะ วันนี้น้ำจะมา identify ผักกุ่มของ เออคนคนไทยในเยอรมันนะคะ ในต่างประเทศก็ประเทศอื่นๆในยุโรปนะคะ ก็มีถ้าเกิดเรามีต้นเมลเบิร์นนะคะ คือเนี่ยนะคะ เราอยู่ต่างประเทศเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะ ต้องอะไรกินได้ไม่ได้นะคะ เราก็มาดูกันน้ำจะมา identify หรือมาบอกลักษณะของผักที่สามารถกินได้ ในวันนี้นะคะจะเป็นของผักกุ่มนะคะ ที่เราเรียกว่าผักกุ่มนะ อันนี้คือต้นเมลเบิร์นเป็นดอกของเมลเบิร์นนะคะ คือน้ำอะเก็บมาเนี่ยค่ะ ใบมันดอกมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นะ น้ำให้เพื่อนๆดูนะคะ คือน้ำให้ดูในคลิปแล้วนะคะ ให้ดูในคลิปอันนี้มาดูอีกทีหนึ่ง แล้ววันนี้น้ำก็จะมาให้เพื่อนๆดูว่าวิธีทำการดองอะทำยังไงนะคะ วันนี้ก็มาดูกันเลยพันนี้พาเก็บ แล้วก็มาพาทำผักดองนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ เราก็ต้องต้มน้ำ น้ำถือน้ำไม่ได้ต้มน้ำเยอะแยะมากมายนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยน้ำก็จะเอาแป้งมัน ใส่นะคะ ใส่ให้มัน จริงๆแล้วต้องเอาใส่ถ้วยเล็กๆก่อนนะคะ มันจะได้ แล้วละลาย ก็ใส่ไม่ต้องเยอะมากค่ะ น้ำก็จะใส่ประมาณนี้ เอาละลายก่อน วิธีนี้นะคะคือใช้ได้เป็นปีนะ เก็บได้เป็นปีเหมือนกัน เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือน้ำ น้ำแช่ของน้ำนะคะ แล้วก็ชิมดู ชิมดูมันจะเค็มๆอะนะคะ ก็เค็มอย่างเดียวนั่นแหละ <laughs> นะ เสร็จแล้วผักกุ่มเนี่ยนะคะ เราเอามาใส่ใน นี่น้ำล้างผักมาแล้วนะคะ เราเอามาใส่อย่างนี้เลยค่ะ อัด อัดให้ได้เยอะๆเท่าที่จะได้เลยนะคะ อ่ะน้ำก็ใส่ใกล้จะเต็มแล้วนะคะ นี่ น้ำก็ใส่ใกล้เต็มแล้วนะ ใส่อัดๆลงไปเลยค่ะ เราล้างสะอาดแล้วนะคะ ผักอ่ะ อืม อัดให้มันได้เยอะๆ พอตอน <laughs> พอตอนเราเอาออกมากินมัน จะได้ ได้ไม่กี่ขวด นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนดอง มันอ่อนมากแล้วไม่อยากทิ่มเยอะนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ พอเราได้เต็มที่แล้วเนี่ยค่ะ เราก็เอาน้ำนี่เลย เดี๋ยวน้ำกรอกน้ำใส่ นี่นะคะ หงายนิดนึง นี่ น้ำก็เอาน้ำเนี่ยค่ะ กรอกเลย ดูให้มันเต็มขวดนะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้ผักดองอย่างนี้นะคะ นี่ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปไว้ใต้ ชั้น basement นะคะ ห้องเก็บของนะ อันนี้น้ำใส่ใส่ขวดนะคะ อันนี้จะกินง่ายหน่อย แต่ว่า ถ้าน้ำทำไว้ปกติอ่ะ ขวดอันนั้นก็กินง่ายนะคะ ขวดไอ้ขวดน้ำอ่ะ ง่ายดี อันนี้น้ำเก็บขวดเอาไว้ นี่เก็บแป๊บเดียว ให้นิชา นิชาเป็นคนเอาใส่ถุง มาม่าเป็นคนเอา ใส่ เอาเก็บจากต้นมานะคะ นี่ หมดแล้วค่ะ เหลือนิดหน่อยเอาไว้กินสด นี่นะคะ น้ำก็จะใส่ขวดแบบนี้ แล้วก็น้ำ ใส่เลยค่ะ อย่าลูก ใส่ให้เต็ม นี่นะคะ เต็มแนว เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ นี่ ผักดอง เรียบร้อยนะคะ อันนี้น้ำจะพาดูผักที่น้ำดองปีที่แล้วนะคะ อันนี้คือผักเสี้ยนดองนะ น้ำก็จะดองวิธีเดียวกันเนี่ยเห็นเห็นไหม เห็นเป็นไอ้น้ำ เห็นข้างล่างไหมคะ มันเป็นเอ่ออะไรนะ แป้งอะค่ะ ที่น้ำเอาใส่นะ มันก็จะเปรี้ยว มันก็จะได้รสแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็ดองไว้หลายขวดนะคะ อันนี้ก็เอาขึ้นมากิน นี่ เนี่ยค่ะ มันก็อยู่อย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้คือสภาพหนึ่งปีนะคะ อันผักเสี้ยนดองอร่อยค่ะ อร่อย โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แม่น้ำบายบาย นี่จ้ะ ฮัลโหล จ้า <laughs> จ้าจ้า ฮัลโหล Wo ist die Natisha? <laughs> Da! Hallo.